สวัสดีค่ะ พบกับคุณนายเข้าครัวเช่นเคยนะคะ วันนี้มาทำบะหมี่เกาหลีชิมกันค่ะ ที่เขาว่าเผ็ดน่ะจะเผ็ดมากน้อยแค่ไหน วันนี้เราก็จะใช้บะหมี่เกาหลีรสนี้ค่ะ รสไก่เผ็ด Hot Chicken Flavor Ramen น้ำหนักก็ หนึ่งร้อยสี่สิบ กรัม ราคาห่อละ สี่สิบแปด บาท เอาเรื่องอยู่นะคะ แต่ก็ห่อใหญ่ค่ะ มาดูข้างในมีอะไรบ้าง บะหมี่ข้าวก้อนใหญ่อยู่นะคะ อันนี้เป็นซอง เครื่องปรุง ผักอบแห้งหรือเปล่า ส่วนอันนี้ก็เป็นน้ำซอส อะไรสักอย่างน้ำซอสเผ็ดนะเนาะ เรามาลวกเส้นกันก่อน ตั้งน้ำให้เดือดค่ะ แล้วก็เอาเส้นลงลวก ตรงหน้าซองเขาจะบอกไว้ว่าให้ลวก ห้า นาที เดี๋ยวครบ ห้า นาทีแล้วมาดูค่ะ ครบเวลาแล้วตักขึ้นเลยค่ะ เราไม่ต้องสะบัดน้ำออกให้หมด ให้มีน้ำเหลืออยู่บ้าง เวลาที่เอามาคลุกกับซอสจะได้ไม่แห้งเกิน เราใส่ชามค่ะ แล้วก็เทน้ำซอสลงไป เทไปตอนร้อนๆเลยค่ะ จะได้คลุกได้ง่าย ส่วนซองเล็กๆอันนี้ก็เป็นสาหร่ายค่ะ สาหร่ายกับงา เดี๋ยวนี้เราเก็บไว้ก่อน คลุกเส้นกับน้ำซอสให้ทั่วค่ะ แล้วก็แบ่งออกเป็นสองส่วน เราจะทำทีละครึ่งห่อ หมดห่อนี่เยอะเกินค่ะ ตอกไข่ใส่ถ้วยสองฟองนะคะ แล้วเราก็ตีให้เข้ากัน วันนี้เราจะใช้กระทะสี่เหลี่ยม กระทะทำไข่ม้วนทำ กระทะอันนี้ใช้กับเตาไฟฟ้าได้นะคะ ตั้งกระทะค่ะ ด้วยไฟอ่อน แล้วก็ใส่เนยลงไป เนยละลายแล้วก็ยกกระทะออกมาค่ะ ใส่เส้น ยกกระทะออกมาเพื่อไม่ให้กระทะร้อนเกินไปนะคะ เขี่ยเส้นให้กระจายให้ทั่วกระทะเลย แล้วเราก็เทไข่ที่เราตีไว้ค่ะ ใส่ลงไป เทใส่ลงไปหมดเลย แล้วก็กระจายไข่ให้ทั่วๆ ตอนนี้ก็ใส่ชีสลงไปค่ะ หนึ่งแผ่น แล้วก็ตามด้วยไส้กรอก ไส้กรอกนี้ก็จะใส่เส้นครึ่ง เพราะว่าเส้นเล็กนะคะ ตอนนี้ก็รอไข่เซตตัว ช่วงนี้เราก็ขยับกระทะให้โดนความร้อนให้ทั่วๆ ทั้งด้านบนและด้านตรงใกล้กับมือจับ พอไข่เซตตัวแล้ว อันนี้ไข่เซตตัวแล้วนะคะ เราก็จับพับลงมาเลยค่ะ แล้วก็พับอีกทีหนึ่งให้ไข่ม้วนติดกัน พอไข่เซตตัวทั่วทั้งก้อนแล้ว เราก็จัดทรงให้สวยงามได้เลย อันนี้ได้แล้วนะคะ เราก็จะตักออก ตักออกใส่จานเสิร์ฟค่ะ แล้วก็โรยหน้าด้วยสาหร่ายที่เราทำไว้ โรยไปเยอะๆได้เลยค่ะ เพราะเราทำเอง อันนี้ก็จะทานกับไชเท้าดองค่ะ ดองเปรี้ยวหวานเข้ากันมากๆเลย ทีนี้เราก็มาลองชิมนะคะ ด้วยความที่เราใส่ไข่ไส้กรอกลงไป บะหมี่ก็จะไม่เผ็ดเท่าไหร่ ในคนที่ชอบทานเผ็ดก็เติมเผ็ดได้อีก แต่ถ้าเป็นแบบที่คลุกกับซอสอย่างเดียว แบบนั้นเผ็ดเอาเรื่องอยู่นะคะ ทานกับไชเท้าดองเปรี้ยวหวานเข้ากันมาก เดี๋ยวไชเท้าดองเอาไว้คลิปหน้าจะเอามาลงให้นะคะ แล้วก็ทานกับสาหร่ายกรอบๆยิ่งอร่อย จะกรุบกรับตรงน้ำตาลละลายไม่หมดนี่แหละค่ะ อร่อยดี สรุปนะคะ บะหมี่ถ้าคลุกกับซอสอย่างเดียวก็เผ็ดใช้ได้ค่ะ แต่ถ้าทำแบบนี้เราสามารถเติมเผ็ดเติมเค็มได้อีก ค่ะ วันนี้ก็ชิมบะหมี่เกาหลีเผ็ดให้ดูแล้วนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามรับชม ฝากชมคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ